อุปกรณ์ประกอบ จิก ครับคือตัวจิกตัวขึ้นรูป เชือกพาราคอร์ดนะครับ ต่อมาคือตัวล็อกนะครับแบบของผู้ชายประมาณ2เซนนะครับความกว้างของเขา แบบของผู้หญิง1เซนนะครับเชือกพาราคอร์ด550นะครับ4มิล งานหนึ่งใช้ประมาณ4เมตรนะครับเส้นละ2เมตรนะครับเส้นละ2เมตรใช้2เส้น นะครับสีแตกต่างกันไปต่อไปคือ ไฟแช็กแก๊สนะครับเข็ม แล้วก็กรรไกรนะครับกรรไกรตัดเชือกนะครับตัวเทปวัดข้อมือนะครับเพื่อหาความกว้างความยาวของ กำไลนะครับ ถ้า <coughs> เราทำกำไลต่อมาก็คือสุดท้ายก็คือ ครีมปากจิ้งจกเอาไว้ดึงเชือกพาราคอร์ดนะครับนี่คือทั้งหมดของอุปกรณ์การ ทำงานครับ ซีนที่2นะครับนำเจ้าก้ามปูมาแล้วก็ใส่ไปที่ อุปกรณ์ของจิกเลยนะครับ พร้อมที่จะทำงาน ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บครับ ทั้งสองด้านนะครับ เป็นอันเรียบร้อยในซีนที่2อย่างนี้ ซีนที่3การใช้เทปวัดข้อมือนะครับเพื่อจะมากะระยะของจิกในการทำกำไลนะครับ ให้กับคนที่เราจะทำให้นะครับก็คือวัดอย่างนี้นะครับของผมนี่ได้ประมาณ7นิ้วนะครับ7นิ้วก็เป็นตัวเกณฑ์ไว้ จากนั้นก็นำ7นิ้วเนี่ยนะครับมาทาบที่ ตัวล็อกบนกิ๊กนะครับ ครับให้ปลายชนกันตรงนั้นให้ได้7นะครับอยู่ประมาณ7นิ้วนี้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับได้7นิ้วแล้วเรียบร้อยก็โอเคนี่คือระยะที่เราจะทำงานครับ การถักเชือกพาราคอร์ดนะครับอันดับแรกนะครับใช้เชือกพาราคอร์ด2เมตรนะฮะ นำมาทบกันในเส้นแรกนะครับแล้วเอาหัวที่ด้านที่เราทบนี้นะครับตรงนี้นะครับ สอดไปที่ ตัวล็อกนะครับแล้วก็ดึงกลับมา หลังจากนั้นใช้ปลายนะครับ ตามผมเลยนะครับตามนี้นะครับ สอดเข้าไป จากนั้นก็ดึงเข้าไปนะฮะดึงมา จนสุดปลายนะครับ นี่คือได้1เส้นแล้วนะครับ ให้ตรงนี้รัดให้มากที่สุดเท่าที่จะรัดได้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับต่อจากนั้น ใช้ปลายเชือกทั้งหมดเลยนะครับ สอดไปที่ตัว ฝั่งนู้นนะครับทีละเส้น จะ2เส้นก็ได้นะครับแต่ทีละเส้นจะดีที่สุดครับสอด ลงล่างนะครับสอดลงล่างนะครับอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ดึงนะครับ ดึง ครับดึงออกมา แล้วจากนั้นนะครับ จากนั้นก็ ครับทบบนตามผมเลยนะครับดูตามภาพเลยครับช้าๆนะครับ แล้วก็สอดไปด้านในนี้ ให้เชือก ออกมาด้านนอกนี้นะครับ ดึงตัวนี้ให้ตึงไว้ก่อนครับ ดึงให้ตึงไว้ก่อน แล้วก็ค่อยๆขมวดไปครับพยายามให้ตึงนะฮะถ้าตึงแล้ว ตัวชิ้นงานจะง่ายขึ้นแล้วเราอีกเส้นหนึ่งมานะครับ อีกเส้นหนึ่งมา ด้านบนเหมือนเดิมครับสอดลงไป ครับ สอดไปเสร็จปุ๊บก็ดึงมาให้สุดนะครับ ดึงสุดแล้วจัดตัวใหม่ จัดตัวให้เรียบร้อยอย่าให้บิดนะครับดูดีๆ แล้วจากนั้นก็ขึ้นเข้าไปสอดซ้ายนะครับสอดด้านขวานะครับขวาขึ้นมา แล้วเอาปลายเชือกนะครับ ปลายเชือกอัดเข้าไปตรงนี้นะครับ สอดร้อยไป นะครับ เอาไปทิศทางเดียวกับตัวแรกเลย นะครับ อย่าให้เจ้าจิ๊กเคลื่อนมากนะครับ นะฮะ ครับแล้วก็ดึงลงมา ครับลักษณะนี้ นี่คือตัวแรกนะครับให้ตึงที่สุดเท่าที่ตึงได้นะครับทั้งสองเส้น ครับ อยู่ลักษณะนี้นะครับ ครับ ถ้ามันหย่อนเราก็ดึงติ๊กจิ๊กก็ได้นะครับ เพราะเราตั้งกะไว้แล้วว่าเส้นนี้แน่นอนที่ 7 อยู่แล้ว ก็ดึงให้ตึงไว้ก่อนครับ นะครับอยู่ที่ประมาณนี้ ก็ใช้ ตรงช่วงที่เราทบนะครับสอดเข้าไปข้างด้านล่างนี้ ครับสอดเข้าไป ครับ สอดไปเสร็จแล้วนะครับ ใช้ ปลายเส้นกระบอกข้างบนนะครับอย่างนี้นะครับ นะฮะ จะลักษณะคล้ายๆกันเห็นไหมฮะลักษณะคล้ายคลึงกัน ครับ นะครับเป็นอย่างนี้ ครับไม่ยากนะครับสำหรับท่านที่เริ่มทำนะครับ พอขึ้นรูปนี้ได้เสร็จแล้วก็จะโอเคเลยต่อไปนี้ท่านก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับ นะฮะ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ แล้วจากนั้นท่านก็ ใช้ตัวนี้นะครับปลายเส้นต้องทำให้เป็นแบนหน่อยนะครับแล้วก็สอดลงไป เส้นแรก แล้วจากนั้น อันนี้เราจะให้ปลายเชือกไปอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับเราก็หันมาซ้ายมือแล้วก็ขมวดเข้าไป นะครับหลังจากนั้นก็ สอดนะครับพอสอดเสร็จแล้วปุ๊บท่านก็ดึงก็ค่อยดึงนะครับ ดึงปลายเชือกให้มันตึงไว้นะครับดึงตึงไว้แล้วก็ค่อยขยับเข้าไปขยับเข้าไปครับ ใหม่ๆก็จะดูยากหน่อยแต่พอทำไปนานๆเข้าท่านก็จะชินเอง ครับนะครับ ครับปลายเชือกก็จะออกมาประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ปลายเชือก ครับประมาณนี้โอเค จะตัวจิกเนี่ยจะเลื่อนตลอดนะครับต้องดูนะ โอเคนะครับ ดันตรงนั้นหน่อยหนึ่งสอดเส้นลงท้ายลงไป ใช้เหล็กหมากช่วยแยงก็ได้นะครับ ครับแล้วก็ดึงกลับมา จัดระเบียบเส้นให้ดู ชัดเจนนะครับนี่ ครับ นะฮะ พอเราเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ ถักทางซ้ายนะครับ แล้วก็ อัดเข้าไปสอดนะครับ แล้วเราก็ดึง ค่อยๆดึงเข้าไปครับ ครับจนทั้งตึงดีแล้วนะครับ ก็ขยับเส้นหน่อย ดึงให้ตึง ตรงนี้เราถ้าขึ้นรูปได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ ขึ้นรูปได้ชัดเจนแล้วก็ไม่หย่อนเนี่ยนะการทำงานก็จะง่ายขึ้น นะครับก็จะง่ายขึ้น ครับนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นั้นทั้งสองเส้นก็จะอยู่เป็นลักษณะนี้ เส้นนี้ นี่เสร็จใน step ที่2การขึ้นรูปแล้วนะฮะ เส้นซ้ายก็จะมาเส้นซ้าย2เส้น2เส้นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นรูปกันครับนี่คือการ ขึ้นรูป ซีนที่5เริ่มถักนะครับอันดับแรกเลยนะครับเอาทำสายให้อยู่ที่ สองข้างอย่างนี้นะครับและจากนั้นเราใช้ด้านซ้ายมือนี่นะครับ พลิกขึ้นมาแล้วก็สอดไปที่2เส้นกลางด้านกลางนี่นะครับ แล้วก็ พยายาม ลากมาให้ดูเป็นระเบียบนะครับและจากนั้นเอาด้านขวานะครับด้านขวาเส้นสีเขียวนะครับ ทับไปนะครับนั้นเราจะเริ่มจากซ้ายก่อนนะเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเห็นไขว้กันอย่างนี้แต่ไขว้ในเส้นโซนกลางด้านในนะ โอเคแล้วก็จัดให้ดูดี นะครับ ครั้งที่2คือใช้ขวาเช่นกันฮะก็คือเอาเขียวมาทับ นะครับ ทับ ทับต่อ เส้นนี้นะครับ ทับเสร็จปุ๊บเราก็วางไว้นะครับ จัดให้ดูระเบียบ แล้วจากนั้นก็ใช้เส้นสีแดงซ้ายมือนะครับ ทบเข้าไปทีหนึ่งนะครับ นะ แล้วก็ค่อยๆจัดระเบียบไป ทำให้กำไลเรานี่ดู สวยงามนะครับค่อยๆจัดนะครับ หลังจากนั้นก็ทบต่อนะครับ ใช้ซ้ายขึ้นตลอดนะซ้ายขึ้นจะซ้ายจะเป็นเขียวหรือเป็นแดงก็ซ้ายขึ้นตลอดนะครับ นะฮะแล้วจับนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ใช้ ขั้นต่อไปคือใช้เขียวทับบน นะครับ นะฮะใช้ขวาทับบนครับ นิ้วต้องใช้เกือบทุกนิ้ว <laughs> นะครับ แล้วจากนั้นก็นี่ครับจะได้ลักษณะนี้ ทำอย่างนี้ไปตลอดนะครับ จะเห็นว่า นะฮะขึ้นมารูปเรามีแดงก่อนคือจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คุณจะวางสีเอานะหรือจะเป็นสีเดียวกันกันหมดก็ได้นะครับ แดงมาปุ๊บเขียวปุ๊บมาแล้วก็มาเขียวแล้วก็มาแดงแล้วมันก็แดงแล้วก็มันก็เขียวเขียวแล้วก็มา เขียวอีกทีตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ สลับกันนั้นเราใช้เขียวขึ้นเราใช้แดงขึ้นก่อนทีแรกเราใช้ คือด้านซ้ายมือผมนี่แหละนะครับเป็นตัวขึ้นก่อน แล้วก็ขวามือ ตามตลอดอย่างนี้นะครับ แล้วระหว่างที่ทำปุ๊บพอทำไปชุดนึงเราก็มาจัด ให้มัน เข้ารูปเข้าเรียบไว้นะครับ นี่คือวิธีทำอย่างนี้ไปนะฮะจนกระทั่งถึง ปลายสายทั้งหมดนะครับ แล้วเราค่อยมาขมวดตัวสุดท้ายอีกทีหนึ่ง ครับผมอันนี้ทำให้ดูไว้ก่อนนะครับ โอเค ซีนที่7นะครับทีนี้พอถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อเรา ร้อยมาจนสุดแล้วนะครับ เราก็ แกะอุปกรณ์ออกมาจากตัวกิ๊กได้เลยนะครับเพื่อที่จะมาขมวดปลายแล้ว เป็นตอนท้ายของการทำงานแล้วนะครับ พลิกมาดูนะครับจะเห็นว่า มันจะมีตัวอยู่ตรงนี้นะฮะไขว้ฉะนั้นเราต้องเอา เส้น2เส้นนะตัวบนเนี่ยนะฮะสอดเข้าไปตรงนี้นะครับ โดยสอดโดยใช้ อะไรครับเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวโดยใช้ เข็ม นะเข็มตัวนี้นะครับพยายามใช้เข็มตัวนี้ถ้าไม่มีเหล็กหมากนะครับ แต่ตรงนี้ต้องทำให้เป็นตัวกลมๆเล็กๆนะเล็กกว่ารูตัวนี้เจ้าตัวนี้มันจะมีเกลียวอยู่ ตรงนี้ในการนั่นเราก็เข้าไปปุ๊บ ฮะ แล้วก็หมุนเกลียวเข้าไป ครับมันก็จะกินเนื้อไปปุ๊บนำร่องได้นะครับนะฮะจากนั้นเราก็มาสอดตัวนี้สอดเข้าไปตรงกลางเลยเพื่อเก็บ นะฮะเพื่อเก็บ สอดกี่เที่ยวก็ได้นะครับ สอดนะครับ สอดอันแรกก่อนเสร็จแล้วปุ๊บนะดูว่าแน่นไหมนะครับ จากนั้นเราก็มาเอาใช้สายแดง หมุนเกลียวออก หมุนเกลียวออกปุ๊บเรียบร้อยเอาสายแดงขึ้นมานะครับเพื่อจะเก็บงานตัวนี้ นะครับ นะฮะเอาสายแดงมานะครับ ก็หมุนเกลียวเข้าไป ครับประมาณนี้นะครับแล้วจากนั้นก็ ใส่เข้าไปเหมือนเมื่อสักครู่นี้ครับ เดินเกลียวออกมานะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ดึงให้แน่นที่สุดเท่าที่แน่นได้ ครับดึงให้แน่น ครับทุกอย่างก็จะมาอยู่ตรงนี้ เจ้าสองเส้นนี้มันก็จะไปรัดเส้นนี้ด้วยนะครับเนี่ยฮะจะอยู่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เกลียวนั้นก็เอาออกซะ ครับ นี่แหละคือการทำงานในระแบบ ที่เราเห็นนะครับผม แล้วจากนั้นเนี่ยนะท่านสามารถที่จะ เอาตัวนี้สอดเข้าไปอีกได้นะครับ นะฮะ สอดเข้าไปตรงนี้ได้อีกเพื่อจะเก็บได้อีกนะครับ นะฮะ แล้วจากนั้น เราจะทำการตัดละ นะตอนนี้เราจะตัดละเพื่อจะเก็บงาน ครับ ตัดชิ้นหนึ่งแล้วก็ใช้ไฟลนไปชิ้นหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับผมจะตัดให้ดูนะครับ ไก่ผมไปไหนก็แล้วเนี่ย ซีนสุดท้ายนะครับ ครับเราก็จะเหลืออยู่4เส้นนะครับเหตุที่ใช้ พาราคอร์ด 2 4 ยาว 2 เมตรนี่ครับเพราะว่าจะให้เหลือตรงนี้เพื่อที่จะมาขมวดปลายทั้งหมดนะครับ ล็อกให้มันอยู่นะครับอันดับแรกคือเราจะตัดเส้นแรกไปก่อนเส้นไหนก็ได้นะครับตัดเข้าไป ครับตัดให้สั้นพอประมาณนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเผา ตัดเสร็จปุ๊บ ครับตัดเสร็จปุ๊บนะฮะ ครับผมตัดเสร็จปุ๊บเราก็จะ เอาตัวที่ตัดนี่นะครับใช้ ครับลนเลยนะครับลน แล้วจากนั้นปุ๊บ เราก็ใช้ นี่ก็ได้ครับเจ้าตัว บี้ไปเลยนะครับเพื่อให้มันบานออก ครับนะจะฝังอยู่ประมาณนี้นี่นะครับ ฝังอยู่อย่างนี้นะครับจะไม่ไปไหน นะฮะฝังอยู่ประมาณนี้ ครับทีนี้ละไม่มีหลุดแล้วมันจะแข็งเลยนะครับ <coughs> ต่อมาเส้นที่2ครับตัดเส้นที่2ต่อ ครับก็ใช้ นั้นนิ้วคุณต้องใช้ประโยชน์ให้เยอะเลยนะครับนะแต่ถ้าไม่ถ่ายทำวิดีโอนี่มันก็ไม่ยากอะไร ครับก็ตัดดึงให้ตึงนะครับตัดมาโอเคตัดเรียบร้อยแล้วจากนั้น เราก็ใช้ ไฟนะครับลนเข้าไป นะ ครับพอลนเสร็จปุ๊บนะพอมันร้อนมากๆแล้วเราก็บี้เข้าไป ครับ ใช้นี่ให้มันบานไว้นะครับมันจะได้ไม่หลุดออกมานะครับ ได้2แล้วนะครับ นะ ผมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามือมันไม่อยู่กับที่ <laughs> แต่จะดูกล้องด้วยดูด้วยครับอันสุดท้ายอันที่3ครับอันที่3ก็ตัดต่อตัวนี้นะฮะ ตัดต่อ ใช้มีกรรไกรที่คมหน่อยนะครับอย่ากรรไกรที่ไม่คมมากก็ จะตัดยากนะครับ ครับ ลนเสร็จปุ๊บใช้ ตัวนี้เลยครับ อาบเข้าไปครับ เพื่อให้มัน แข็งตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้มันบานๆไว้เยอะๆนะครับ แล้วจากนั้นตัวสุดท้ายนะฮะตัวสุดท้าย เราก็ดึงหน่อยก็ได้นะครับ นะฮะแล้วจากนั้นเราก็ กรรไกรตัดออกไป แล้วขอต้องบอกก่อนว่ามันตัดยากนะครับดังนั้นเนี่ย เวลาคุณตัดคุณต้องดูให้ดีๆนะครับ แล้วจากนั้นก็ใช้ ไฟแช็กลนนะครับ พอลนเสร็จปุ๊บเราก็ใช้เนี่ย ใช้ประโยชน์ให้หมด ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ เราก็จะได้งานชิ้นที่ ละเอียดนะฮะดูให้เรียบร้อย ครับจัดระเบียบทางนะให้เรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานเรียบร้อยแล้ว ครับเวลาใช้ก็จะใช้ฝั่งนี้ ครับ นะฮะ พอนานๆไปมันก็จะเป็นสีอย่างนี้นะฮะ ครับนี่คือ กำไลพาราคอร์ดนะครับ นะจัดให้ดูสวยงาม เป็น basic เลยเบื้องต้นเลยนะครับจะเป็นลักษณะนี้ พอหันไปทางนี้ปุ๊บ ก็จะดูสวยงาม นะครับ